ท่านผู้ชมครับเช้าวันที่ 2 ของฮ่องกงแล้วนะครับก่อนที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องมาทานหยำฉาหรือติ่มซำยามเช้ากันก่อนนะครับที่ฮ่องกงนี่ขึ้นชื่อว่าอาหารอร่อยมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมนูติ่มซำแล้วก็โจ๊กฮ่องกงร้อนๆนะครับข้างในนี้ครับนักธุรกิจของเราหลายร้อยท่านเลยทีเดียวนะครับที่อยู่ด้านในกำลังอร่อยอร่อยกับอาหารมื้อเช้าเราเข้าไปดูบรรยากาศกันข้างในดีกว่านะครับ ละครับ เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ นี่โบกมือทักทายกล้องได้เลยนะครับ จริงๆอาหารมีเยอะกว่านี้นะครับแต่นี่รู้สึกว่ามันจะพร่องไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวผมถามก่อนดีกว่าว่าเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศที่ฮ่องกงครับ
ครับก็อากาศดีครับตอนเย็นตั้งแต่ตอนเย็นขึ้นมาเริ่มหนาวเริ่มเย็นครับกลางวันก็ปกติเหมือนเมืองไทยครับ
ครับ เมื่อคืนไปช้อปปิ้งนี่เพื่อนๆและในกวนนี้ได้ของกันเยอะไหมครับ
ก็ประมาณก็เกือบหมดเลยฮะ
เอาเกือบหมดเลยนะครับ
<laughs> เกือบหมดเงินที่แลกมา <laughs> ได้เยอะได้เยอะครับ
ละครับและเดี๋ ยววันนี้นะครับคณะนี้ก็จะย้อนเวลาไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งไปเที่ยวที่ ดิสนีย์แลนด์
เนี่ยเตรียมแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับโต๊ะนี้สุภาพสตรีนะครับผู้หญิงทั้งนั้นแต่โปรดสังเกตดูนะครับโปรดสังเกตนะครับอร่อยหรือไม่อร่อยนี่ให้สังเกตดูนะครับ นี่ เป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืนได้ช้อปปิ้งอะไรบ้างเอ่ย
เมื่อคืนพอดีเปรี้ยมากนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ช้อปปิ้งกะจะช้อปปิ้งวันหลังๆอะค่ะ
และเมื่อวานประทับใจอะไรบ้างครับ
ก็คือเหมือนได้ไปเที่ยวพระใหญ่นะคะ ซึ่งเป็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวพุทธทุกท่านนะคะ ก็รู้สึกว่า สิ่งใดที่เราขอพรไว้ก็จะประสบความสำเร็จดังสิ่งที่เรามุ่งหวังไว้อะค่ะ ก็อยากให้ทีมงาน มาเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะ เพราะว่าจะได้มาเห็นความประทับใจของเกาะฮ่องกงอะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมระหว่างที่เราสัมภาษณ์เพื่อนไปทุกคนก็ยังก้มหน้าก้มตารับประทานกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมไม่กวนเวลาแล้วดีกว่านะครับทานให้อร่อยนะครับ เรามาดูโต๊ะนี้กันบ้างนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หลายๆคนเขาเหมือนกำลังทำสงครามกันอยู่นะครับ อาจารย์โอ้โหลุกขึ้นแล้วเป็นไงฮะชอบอะไรมากที่สุดครับมื้อนี้
ชอบทุกอย่างเลยครับ
ขอชอบทุกอย่างเลย
ครับ
นี่คือการชอบขนมจีบเหรอครับ
ค่ะขนมจีบค่ะ
แต่ขนมจีบเกือบหมดแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้นี่คือเขาแบ่งสรรปันส่วนกันมาอยู่ที่จานของแต่ละคน
เรียบร้อยเพื่อจะได้ไม่ต้องยิงโย่ยิงหยกฮะ
<laughs>
ยิงโย่ยิงหยกครั้งเดียวพอนะครับ
โอเคให้ทานให้อร่อยนะคร
ครับผมขอบัคุณมากครับ
บ ครับ
สวัสดีค่ะปรัชญาขอพัดจากศูนย์พระประแดงค่ะ เมื่อวานนะคะก็สนุกมากเลยค่ะ ได้ไปเที่ยว ขึ้นกระเช้าแล้วก็ไปไหว้พระใหญ่นะคะ แล้วก็ตอนเย็นเราก็มีโอกาสได้ไปช้อปปิ้งนะคะ ที่ Lady Market นะคะ ก็ สนุกสนานมากเลยค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาทำธุรกิจ Giffarine นะคะ แล้วก็ ตรงเนี้ยค่ะ มีการแข่งขันตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Fantastic หรือRally Reward อะไรนะคะ ก็อยากให้เข้ามา ร่วมกันนะคะ เราจะได้ไปเที่ยวสนุกๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อณัฐยาสมยศค่ะ มาจากศูนย์กบินทร์บุรีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ฮ่องกงสนุกมากค่ะ แล้วก็ที่ติ่มซำของฮ่องกงไม่คิดว่าจะอร่อยมากเลยโจ๊กเมืองไทยสู้ไม่ได้เลยค่ะ แล้ววันนี้แต่งตัวสีสดใส ฟุ้งฟิ้งกันมาก วันนี้จะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ย้อนวัยค่ะ
สวัสดีค่ะ เมียงมนดีค่ะ จากศูนย์บางพลีนะคะเมื่อวานนี้นะคะที่เราได้มาเที่ยวกันประทับใจมากนะคะไอ้ที่ประทับใจครั้งแรกก็คือ ที่เราขึ้นได้มีโอกาสได้ขึ้นไปไหว้พระใหญ่นะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่ตั้งใจ แล้วก็ทีมงานทุกคนที่มาด้วยกันเนี่ยน้องๆก็ประทับใจมากนะคะแล้วก็ เมื่อวานเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ ทำให้สมาชิกเนี่ยมองเห็นภาพว่า งานนี้เป็นงานที่งานกิฟฟารีนงานนี้เป็นงานที่ได้กินได้เที่ยวนะโดยเฉพาะตามร้านอาหารน้องๆเขาบอกว่าประทับใจมากไม่มีใครที่จะให้เยอะเท่ากับคุณหมอต้อยเราอีกแล้วนะคะแล้วก็วันนี้นะคะตัวดิฉันเองก็ไม่เคยไปเที่ยวสวนสนุกเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้ก็คือจะพาทีมงานทุกคนเนี่ยนะคะไปเที่ยวสวนสนุกนะคะแล้วก็พวกเราทุกคนวันนี้สนุกเต็มที่ไหมคะนะคะเต็มที่เลยนะคะขอบคุณค่ะแล้วมาเที่ยวด้วยกันทุกคนนะคะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้หลังจากที่เรารับประทานอาหารนะครับติ่มซำตอนเช้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคณะของเราพร้อมแล้วครับที่จะออกเดินทางไปเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์พร้อมกันหรือยังครับ เอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้เราแยกย้ายไปขึ้นรถกันก่อน แล้วเจอกันที่ดิสนีย์แลนด์นะครับ
สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่เราทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้เวลาเดินทางสู่ดิสนีย์แลนด์ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ และระหว่างทางนั้นเราได้เดินทางผ่านสะพานชิงหม่า ซึ่งเป็นสะพานแขวน2ชั้นที่ยาวที่สุดในโลก มีความยาวรวมทั้งหมดถึง 200 กิโลเมตร หรือประมาณ 1.4 ไมล์ เชื่อมต่อระหว่างฮ่องกง International Airport กับตัวเมืองค่ะ ซึ่งตัวสะพานนี้ชั้นบนจะเป็นทางให้รถวิ่ง ส่วนชั้นล่างนั้นจะเป็นเส้นทางของรถไฟฟ้า และสะพานชิงหม่าแห่งนี้ล่ะค่ะ ได้ถูกคัดเลือกให้เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของคู่รักทั่วโลกด้วยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงหน้าเราจะพาทุกท่านเดินทางไปตะลุยทุกส่วนในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์แห่งนี้กันต่อ ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ